สวัสดีครับ คลิปนี้มีหลอดไฟเส้นมารีวิวให้ชมนะครับ โดยวัตถุประสงค์ผมซื้อมาเพื่อที่จะมาติดไว้ในห้องนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งจะซื้อมาไล่นกนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับ ก็ลองมาดูกันสำหรับหลายๆท่านที่อยากจะได้หลอดไฟเส้นมาไว้หลังผ้าม่านหรือหลังโต๊ะหลังตู้นะครับ หรือจะเป็นภายนอกบ้านก็แล้วแต่ ถ้าเกิดว่าคุณจำเป็นจะต้องโดนน้ำนะครับ แนะนำว่าให้ใช้กันน้ำด้วย แล้วก็เป็นไฟ สิบสอง โวลต์ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ สิบสอง โวลต์จริงๆเป็นม้วนนะ พอเราคลี่ออกมาก็จะเป็นยาวๆแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าต้องโดนน้ำเนี่ย สิบสอง โวลต์ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนี่ยอาจจะอันตราย เราสามารถที่จะเดินสายไฟ สิบสอง โวลต์จากบริเวณที่ใต้ชายคาหรือในกล่องกันน้ำออกไปด้านนอกนะครับ แล้วก็เดินด้วยสายลำโพงแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วเดินไปไว้จุดต่างๆ นอกบ้านโดนฝนโดนน้ำไม่เป็นไรนะครับ สำหรับตัวนี้อะแดปเตอร์ที่ผมจะใช้ก็คือรุ่นที่มีอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เสียบไฟ สิบสอง โวลต์ เราก็ออกมาเป็นแจ็ค ห้าจุดห้า นะครับ ตัวนี้เป็นแจ็ค ห้าจุดห้า ซึ่งซื้อมาเยอะเลย สามารถซื้อแบบนี้ไว้ที่บ้านได้ แล้วก็เอามาต่อ ในการใช้งานคุณก็ลองสังเกตจากคู่มือหรือซองที่ให้มานะครับ สำหรับสายไฟชุดนี้นะครับ เขาบอกว่ากินกำลังไฟ สิบจุดแปด วัตต์ต่อเมตร หมายความว่าตัวนี้ผมซื้อมา หนึ่งจุดเก้า เมตร โดยประมาณประมาณตีสักสองเมตรนะครับ ก็จะกินกำลังประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดหก วัตต์นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดหก วัตต์ ก็โดยประมาณก็คือ สิบสอง โวลต์ สอง แอมป์นะครับ อะแดปเตอร์ของผมที่ใช้อยู่ก็จะเป็นขนาดนี้พอดีนะครับ อะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์ สอง แอมป์นะครับ พอดีเป๊ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้หลอดไฟที่ยาวกว่านี้เป็นเส้นยาวนะครับ คุณจำเป็นจะต้องใช้กำลังวัตต์มากกว่านี้ อะแดปเตอร์อีกรุ่นหนึ่งนะครับ สิบสอง โวลต์ แต่แอมป์มากขึ้น มาดูการทดสอบครับ สำหรับการทดสอบนะครับ คุณก็เชื่อมต่อปกติ ปกติก็จะเป็นเส้นแดงขาวแบบนี้นะครับ ให้คุณใส่สีแดงกับสีแดงนะครับ สิบสอง โวลต์ ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่อันตรายนะ สามารถโดนน้ำได้ สามารถที่จะโดนมือได้นะครับ ไม่เป็นไร ในการเชื่อมต่อเราก็เชื่อมต่อแบบเปลือยแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็สามารถทดสอบได้อ่าโอเค สว่างมากนะครับ สว่างมากๆเลยเนี่ยครับ โอ้โห สามารถที่จะเอาไปใส่ใน ห้องอะไรก็ได้ จริงๆมันสว่างเกินไป ถ้าเกิดจะเอาไปใส่ในห้องนอนนี่ไม่เหมาะครับ ถ้าจะเอาไปใส่ในห้องนั่งเล่นก็พอได้ แต่ก็ควรจะเอาไว้หลังผ้าม่าน หรือมีตัวโครงกั้นเอาไว้และอยู่หลังโครงนั้นนะครับ จะดีกว่า ตัวนี้มันสว่างมากจริงๆเนี่ยครับ โอ้โห แบบสว่างสุดๆ จริงๆแล้วผมตั้งใจจะเอามาที่ระเบียงเพื่อกันนกกันแมลงอะไรพวกนี้ครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะได้ผลหรือเปล่า แต่ส่วนหนึ่งก็จะเอามาไว้หลังผ้าม่านนะครับ ก็เลยเอามาให้ชมด้วย ถ้าเกิดหลายๆท่านต้องการที่จะซื้อมาใช้แนะนำว่าให้ซื้อระยะสั้นๆนะครับ เนื่องจากว่าเขาจะตัดแบ่งมาให้เรียบร้อยแล้ว เขาจะมีร้านที่เขาตัดเป็นชุดเอาไว้ให้นะครับ ตัวนี้ตัดแล้วก็ใส่สายไฟมาให้ด้วยแบบนี้ ทำเป็นเส้นเป็นชุดเป็นชุดชุดละประมาณ สอง เมตร น่าจะดีกว่า เหมาะกับอะแดปเตอร์ สิบสองโวลต์ สอง แอมป์พอดีเป๊ะเลยนะครับ ถ้าเกิดท่านใดที่ต้องการ หลอดไฟเส้นแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแสงขาวนะ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ในราคาที่ไม่แพง ผมใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป ชุดนี้ซื้อมาในราคาเส้นละไม่ถึงร้อยนะครับ ก็ถูกๆเท่านั้นเอง สามารถซื้อมาตกแต่งเองได้นะครับ สินค้าชุดนี้มาเป็นม้วนแบบนี้เลยนะครับ ม้วนละ หนึ่งจุดเก้า เมตร คุณก็เอามาประดับตกแต่งได้ง่ายๆนะครับ ดูลักษณะใกล้ๆเนี่ยครับ ก็จะเป็นลักษณะ สิบสอง โวลต์ มีเป็น แอล อี ดี นะครับ ถามว่าแล้วใช้งานแล้วร้อนไหม โอ้ ร้อนเหมือนกันนะ บริเวณที่เป็นหลอดไฟเส้นยาวๆเนี่ย ความร้อนค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนตัวแล้วไม่แนะนำให้เอาไว้ในห้องแอร์นะ เพราะว่ามันจะสร้างความร้อนขึ้นมาค่อนข้างเยอะ แล้วถ้าเกิดความร้อนขึ้นมามันจะเปลืองแอร์นะครับเนี่ย ตอนนี้ผมจับดูโอ้โหร้อนมากๆเนี่ย ร้อน ร้อนเยอะเลย เหมือนกับคุณใช้ไดร์เป่าผมเลยนะครับ นี่เป็นข้อเสียนะ ก็ประยุกต์ใช้ตามความชอบ แนะนำว่าเอาไว้ข้างนอกบ้านดีกว่า ตกแต่งต้นไม้หรือตกแต่งบริเวณที่เป็นสวนหย่อมอะไรพวกนี้ครับ น่าจะเหมาะนะครับ ถ้าเกิดท่านใดต้องการสินค้า ผมมีใส่ลิงก์เอาไว้ให้แล้วใต้คลิป กดเข้าไปได้เลยนะครับ สินค้าราคาไม่แพง แล้วก็ถ้าเกิดมีคำถามก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยเช่นกัน เดี๋ยวจะทดสอบและตอบให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ